ก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องภาวะเลือดออกหลังย้ายตัวอ่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆที่ยกเรื่องนี้มาคุยเพราะหมอเห็นว่าเป็นอันที่คนไข้กังวลและเจอบ่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีเลือดออกหลังย้ายตัวอ่อนอย่างแรกอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ก็คือติดต่อสถานพยาบาลที่ทำการย้ายตัวอ่อนให้ท่านค่ะ เพราะว่าการที่มีเลือดออกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคือการแท้งเสมอไปค่ะ บางทีเขาเรียกว่า implantation bleeding คือเลือดออกจากการฝังตัวของตัวอ่อนอันนั้นเข้าไปในโพรงมดลูกก็ทำให้มีเยื่อบุโพรงมดลูกหลุดออกมาได้ ซึ่งอันนั้นก็คือหมายถึงตัวอ่อนฝังตัวค่ะ แต่ปริมาณเลือดต้องไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็อย่างน้อยถ้าสมมติว่าสถานพยาบาลนัดเจาะเลือดตรวจฮอร์โมนการตั้งครรภ์ที่วันที่ 7 หรือวันที่ 9 หรือวันที่ 10 หรือวันที่ 14 หลังย้ายตัวอ่อนเนี่ยแล้วค่ามันขึ้นดีก็คือไม่ต้องตกใจเลยค่ะ คือหลังจากนั้นถ้ามีเลือดออกอีกหลังจากที่เจาะเลือดไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ครบกำหนดที่จะอัลตราซาวด์ก็แนะนำว่าอาจจะถ่ายภาพไว้แล้วส่งให้สถานพยาบาลช่วยพิจารณา เพราะส่วนมากมักจะไม่ใช่ภาวะแท้งค่ะ อาจจะเป็นคนไข้กินยาไม่ตรงเวลาทำให้ผนังมดลูกมันอ่อนแอและหลุดลอกออกมา หรืออาจจะเป็นเลือดอย่างที่บอกเลยค่ะว่าเป็น implantation bleeding คือตัวอ่อนฝังตัว ว่าโอกาสที่จะแท้งอะค่ะจริงๆมันน้อยมาก ยิ่งถ้าเป็นเคสที่ผ่านข้อบ่งชี้ในการตรวจโครโมโซมแล้วโครโมโซมปกตินะคะ โอกาสที่จะแท้งแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าอย่าตกใจนะคะอย่างแรก แล้วถ้าปรึกษาแล้วปรากฏว่าสถานพยาบาลก็ส่วนมากมักจะแนะนำให้กินยาให้มดลูกมันสงบหยุดการบีบตัวของตัวมดลูกก็คืออย่างเช่นตัวดูฟาซอนนะคะหรือไดโดเจสเตอโรนหรือแม้กระทั่งเพิ่มยาเหน็บให้นะคะก็อาจจะทำให้เลือดหยุดได้ แล้วก็ถ้าครบกำหนดอัลตราซาวด์เมื่อไหร่ก็คือมาอัลตราซาวด์ดูค่ะว่ามีลักษณะเลือดออกหลังรกไหมหรือว่าตัวน้องปกติดีไหมคือถ้าทุกอย่างปกติแต่มีเลือดออกซึมๆอันนี้เจอได้ค่ะในเคสที่ทำเด็กหลอดแก้วเอาว่าในประสบการณ์หมอเนี่ย 90-95% เนี่ยคือเจอได้ปกติเลยใน 12 อาทิตย์แรกแต่ว่าจะบอกว่าอย่าตกใจค่ะเพราะยังไม่เคยมีเคสไหนที่แท้งออกมาเลย ถึงแม้จะปริมาณมากก็ตามแต่ว่าสิ่งที่เราก็ไม่ได้ชิลเกินไปค่ะสิ่งที่เราต้องกังวลนะคะคือถ้าเรามีเลือดออกมาเป็นก้อนๆเป็นลิ่มๆหรือเรารู้สึกปวดท้องร่วมด้วยเนี่ยอันนี้อาจจะต้องติดต่อละค่ะเพราะว่ามันเริ่มเป็นอาการที่อาจจะมีปากมดลูกเปิดมดลูกบีบตัวหรือว่าการแท้งเกิดขึ้นนั้นกำลังจะบอกในคลิปนี้ค่ะว่าให้ลูกเพจหรือว่า ว่าที่คุณแม่ทั้งหลายอะค่ะอย่าตกใจถ้ามีเลือดออกหลังย้ายตัวอ่อนนะคะตั้งสติถ่ายรูปแล้วก็ดูเราปวดท้องไหมอ่ะปรึกษาคุณหมอแล้วก็กินยานอนพักเดี๋ยวปริมาณเลือดจะค่อยๆหายไปแล้วก็หยุดได้เองค่ะ ถ้ามีเรื่องอันไหนที่สนใจและอยากให้หมอ มาพูดถึงก็คอมเมนต์ได้นะคะค่ะบ๊ายบายค่ะ